สวัสดีทุกคนครับผมทนายความตรีสุพจน์ ตันตยาภิรมย์กุล วันนี้ผมจะมาทำคลิปสาระกฎหมายเกี่ยวกับ ระยะเวลาหรือหลักการ ในการบังคับตามสิทธิเรียกร้องของเจ้าหนี้ว่าควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อไม่ให้ เสียผลประโยชน์ตามกฎหมายครับหนึ่งนะครับในการฟ้องร้องของเจ้าหนี้เนี่ยต้องฟ้องร้องลูกหนี้ภายในกำหนดอายุความ ในแต่ละสัญญาที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับอายุความก็จะมีแตกต่างกันไปมี2ปีมี5ปี มี10ปี อย่างเช่นอายุความที่เกี่ยวกับดอกเบี้ยค้างชำระ ดอกเบี้ยค้างชำระเนี่ยก็อายุความไม่เกิน5ปีนะครับ แล้วก็ต้นเงินที่ต้องผ่อนคืนเป็นงวดๆอย่างเงี้ยก็ไม่เกิน5ปี นะครับ แล้วก็2ก็คือการใช้สิทธิเรียกร้องของเจ้าหนี้ในกรณีที่ลูกหนี้ นั้นถึงแก่ความตายลูกหนี้ซึ่งเป็นเจ้ามรดกเนี่ยเจ้าหนี้ก็ต้องบังคับตามสิทธิเรียกร้องเนี่ยนะครับมีการฟ้องร้องภายใน ระยะเวลาไม่เกิน10ปีนับตั้งแต่ลูกหนี้ถึงแก่ความตาย สิ่งเหล่านี้เป็นข้อกฎหมายที่สำคัญที่จะรักษาผลประโยชน์ให้แก่ท่านซึ่งเป็นเจ้าหนี้ในการฟ้องร้องบังคับตามสิทธิเรียกร้องนะครับอย่าลืมทำตาม ข้อกฎหมายเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับแล้วก็ฝากติดตาม เพจ แล้วก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอสาระกฎหมายในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ